ลูกไม่ยอมทำการบ้าน คุยกับลูกยังไง
ดุ ด่า ว่า ตี อย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่ลูกไม่ยอมทำการบ้านนะคะ เด็กหรือผู้ใหญ่เองก็ตามอะเรามักจะจินตนาการถึงภาพแบบนี้วนไปวนมาใช่เปล่าเช่นเฮ้ยถ้าไม่ทำการบ้านน่ะแม่ดุแน่เลยอะอุ๊ยถ้าไม่ทำการบ้านเดี๋ยวโดนยายตี เด็กก็จะมีความทรงจำกับการทำการบ้านแบบก็ยิ่งเกลียดการบ้านเข้าไปใหญ่ แต่สมมุติว่าเราเปลี่ยนภาพ เปลี่ยนเสียง เปลี่ยนความรู้สึกให้กับลูกล่ะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องเปลี่ยนเป็นแบบสบายๆค่ะ เป็นกันเองค่ะ ผ่อนคลายค่ะ ทำให้สนุกแล้วก็สร้างสรรค์ค่ะ หรือเป็นสิ่งที่เราจะสามารถชื่นชมลูกว่าเออวันเนี้ยเขารับผิดชอบกับการบ้านเขานะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาพตรงกันข้าม เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนสิ่งที่เด็กคาดหวังว่าเขาจะได้รับว่าโดนดุด่าว่าตี ตรงกันข้ามหมดเลยใช่ไหมคะ ก็จะทำให้นอกจากที่ลูกเนี่ยอาจจะชอบทำการบ้านแล้วนะคะ ยังฝึกให้เขาเป็นเด็กที่รับผิดชอบ แล้วก็จะทำให้เขาเก็บเป็นความทรงจำดีๆว่าเออวันเนี้ยเขาชอบทำการบ้านน่ะเป็นกิจกรรมที่เขาได้ร่วมกับพ่อได้ร่วมกับแม่ แล้วเขาก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองว่าเออวันเนี้ยเขาได้รับผิดชอบในสิ่งที่เขาได้รับมอบหมายจากที่โรงเรียนแล้ว